เอาแนวตักมาเนาะ
แล้วตักกันกระช้อนยาวๆไหม
ลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอา
หัวปลาคอมัน
ควายจีเรียนให้ควายขับให้รถไถน่ะ
โอ้ ไปไปไป ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกคือตัวใหญ่เลยนะ
โอ้ยก้อนดินมัน
หาปลาครับถมสาได้ปลาพร้อมครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามาที่เขาแก้มเราเนี่ย
ซีดเอาอยู่สาสา
ร้านหูไผ่นะ
อีกจังหน่อยอีกจังหน่อย หาตัวซอยครับ
โอ้พิสลาดแต่ว่า
โอ้ยแม่งมันแห้งมาหาเจ้าของครับกูที่นี่ ได้แล้วครับได้ตัวมาแล้วครับ
ปลาช่อนใหญ่ครับมาแล้วครับ
เอามาโชว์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 กันเลย แต่กันนะแต่กันนะ ช่อนใหญ่ครับโดยเปียกครับเปียกสายสี่ครับ